ชเขต 5 แล้วก็คณะกรรมการผู้ทรงเกียรติทุกท่านนะ วันนี้ในนามของผู้นำ เทศบาลศาลาก็รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะที่ท่านได้มาตรวจเยี่ยมนะฮะแล้วก็ให้ความสำคัญของเทศบาลเราของโครงการของเราของสถานที่อนามัยแห่งนี้นะครับ ซึ่งเป็นสถานีเฉลิมพระเกียรติของจังหวัดกาญจนบุรีเป็นหนึ่งของเมืองกาญนะฮะผมขอ โม้ท่านนิดหนึ่ง เพราะว่าอย่างน้อยก็ที่นี่ก็ได้มีการมาดูงานนะฮะ เกี่ยวกับสปสชที่ท่านผอ.ได้พูดสักครู่นี้ผมก็ ตรงกับประเด็นที่ความเป็นจริงก็ใช่อยู่นะฮะเพราะแต่ละแห่งพอดูงานแล้วนี้ผมพูดถึงเรื่องวังศาลาก็เป็นที่รู้จักดีนะครับ เทศบาลเราให้ความสำคัญกับโครงการนี้นะครับกับผู้สูงอายุเป็นอย่างยิ่งนะครับผู้สูงอายุเนี่ยทุกวันนี้ผมคิดว่า มีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆปริมาณนะตอนนี้ก็ที่ประชุมอยู่ประจำเดือนนะผมก็เข้าทุกครั้งยกเว้นบางครั้งมีความจำเป็นไม่ได้เข้าไม่ได้พบ กับ เรียกว่าสวกันนะให้เกียรติเขาหน่อยสวของเรานะครับ วันนี้มาเปล่าฮะท่านประธาน ไม่ได้มานะฮะ <laughs> จริงต้องเชิญมา เป็นไม้ประดับสักนิด <laughs> นะครับอันนี้ถือว่าเราให้ความสำคัญแล้วก็เราพยายามประชุม แล้วก็ทุกครั้งก็มีโครงการต่างๆนะฮะเราที่ตั้งงบไว้มีแผนงานแผน5ปีแผน4ปี ซึ่งเจ้าที่ที่นี่มีเห็นความสำคัญแล้วก็ ลำดับ ที่จะ เข้าสู่ระบบ พอ สิ้นเดือนมีการประชุมนะฮะเราก็มีการ กิจกรรมต่างๆนะฮะเป็นต้นว่ามีการยืดเส้นยืดสายกันนะมีการ คุยให้มีความสนุกร่าเริงนะครับไม่เหงาไม่เบื่อหน่าย นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่เห็นได้ชัดเจนอย่างง่ายๆ